อันใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันละยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ย่างมาใหม่ๆเลยนะคะ มามาเด้อค่ะ อืม แบบเผ็ดค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้องไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ อันใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะอันละยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ย่างมาใหม่ๆเลยนะคะ มามาเด้อค่ะ อืม ขิงดองค่ะพี่น้อง ใบบัวบกค่ะพี่น้อง ผักเท่าที่มีในตู้เย็นค่ะ โหระพาค่ะพี่น้อง เผ็ดสะดุ้งค่ะพี่น้อง อืม เป็นของแท้ แบบเผ็ดค่ะพี่น้อง มันมีแบบเผ็ดกับบ่เผ็ดค่ะ อันนี้แบบเผ็ด ไปแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มจนจุกแล้วค่ะ มันอันใหญ่ค่ะพี่น้อง อันละยี่สิบบาทเนาะค่ะเนาะ อันบักใหญ่ หมดสองอันนี้ก็จุกคักแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟ้าพิมพ์แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ